จังหวัดสกลนครจัดกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทยทุกวันจันทร์ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย และสร้างความภาคภูมิใจให้คนในชาติ นายณัฐวัฒน์ วิริยานภาภรณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ปลัดจังหวัดสกลนคร หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร อส. และเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในศาลากลางจังหวัดสกลนคร ร่วมกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย ณ บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสกลนครหลังเก่า อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร เพื่อสร้างความภาคภูมิใจของคนในชาติ และเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงพระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย โดยจังหวัดสกลนครกำหนดจัดกิจกรรมเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทย ทุกวันจันทร์เวลา 8 นาฬิกา
ซึ่งธงชาติไทยนะคะ ถือเป็นสัญลักษณ์อันสูงสุดของชาติ เป็นสิ่งเตือนใจให้อนุชนได้รำลึกถึงการเสียสละเลือดเนื้อของบรรพบุรุษ เพื่อรักษาไว้ซึ่งแผ่นดิน และร้อยดวงใจของคนทั้งชาติให้เป็นหนึ่งเดียวค่ะ